สร้างโฟม สวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ channel ทุกท่านนะครับ นี่ช่างโฟม มือกล้องคือช่างฟิล์มนะครับ คลิปนี้นะครับช่างศักดิ์ก็มี เทคนิคดีๆนะครับมาแชร์ประสบการณ์ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็คือ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูวิธีการ อะไรช่างโฟม
ดัดพลาสติก
ดัดพลาสติกดัดกันชนท้ายนะครับเป็นของ Mazda 2นะครับก็โดนชนมาแล้วมันบุบนะครับ ก็ วิธีการดัดก็ต้องใช้ตัวไดร้อนนะครับนี่ นี่ช่างพวกเอาไดร้อนมา เดี๋ยวหาปลั๊กไฟก่อน <laughs> มันจะเกินอยู่กูว่า
ไม่เกินอยู่
มันจะเกินอยู่ เดี๋ยวให้ช่างโฟมเป็นคนดัด ไปเอาถังน้ำมานำ คุณไปเอาถังน้ำมาผม เดี๋ยวให้ช่างโฟมดัดให้ดูนะครับว่า ฝีมือของ ช่างโฟมจะ สุดยอด มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เป็นงานซ่อมเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคน เป็นงานซ่อมนี่เราต้องใช้ไดร้อนนะครับ เราต้องใช้ไดร้อน ถ้า เอาผามานำมีผาป่ะผู้พุ่นผาลุงบันอยู่พุ่นในเตียง ถ้า FC หรือท่านผู้ชมที่จะทำเองนะครับก็ แนะนำก็ต้องถอดกันชนออกมานะครับถ้ามีไดร้อน ก็ใช้ไดร้อนนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกไดเป่าผมไม่ได้นะครับมันความร้อนมันไม่พอ นะครับต้องเป็นไดร้อนหรือเป็น หัวแก๊สก็ได้ หรือไม่งั้นก็ ต้มน้ำร้อนลวก <laughs> ต้มน้ำร้อนลวกเอานะครับ เดี๋ยวให้ช่างโฟมเป็นคนดัดให้ดู ขั้นตอนแล้วก็วิธีการดัดนะครับก็ต้องเป่า ตัว พลาสติกนะครับ ต้องเป่าด้านในนะครับต้องเป่าด้านใน ต้องเป่าด้านในนะครับเป่าให้ทั่วบริเวณที่มันบุบนะครับ เป่าให้ทั่วบริเวณที่มันบุบเลย เราไม่เป่าด้านนอกนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเป่าด้านนอกนะครับสีมันจะร่อนนะครับสีมันจะลอกออกมาเป็นแผ่นๆทีนี้มันก็จะ เพิ่มงานให้กับช่างสีเขานะครับเราต้องเป่าด้านในอ้าวเดี๋ยวให้ช่างโฟมเป็น คนทำอ้าวเปิดไดร้อน แล้วอุปกรณ์ก็จะมี ค้อนตุนะครับเอาไว้สำหรับดันนะครับแล้วก็ค้อนเคาะเร่งเบอร์3เลย ให้ช่างโฟมเป่า ตากล้องถ่ายช่างโฟมก็ได้ ไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนตั้งขึ้นตั้งขึ้นเดี๋ยวสีมันสีถลอกเป่าด้านใน เป่าให้ทั่วเลยบริเวณที่มันบุบ นะครับ นี่ เป่าให้ทั่วเลย เป่า วนเป่าวน ช้าๆก็ได้ช้าๆก็ได้ ซาๆเนี่ย ข่วงเป็นสวานเลย ก็เตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับทุกคน เตรียมน้ำ แล้วก็ผ้านะครับ ผ้าจุ่มน้ำไว้นะครับเวลาเรา ดันออกมา ก็ใช้ผ้าชุบนะครับเพื่อให้ เนื้อพลาสติกมันอยู่ตัว นะครับ เป่าทุกจุดเลยเป่าทุกจุดเลยเป่าวนไปเลยช่างโฟมถ่ายช่างโฟมมันก็ได้คลิปนี้ ช่างโฟมจัดให้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ช่างโฟมก็เริ่มรื้อประกอบเป็นแล้วนะครับส่วนช่างฟิล์มก็รื้อข้อประกอบได้นะครับก็ค่อยๆไปทีละ step ทีละ step นะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับสำหรับงาน ซ่อม เป่าลงข้างล่างด้วยเป่าลงข้างล่างนะเป่าลงอีก ไม่ต้องหมุนปานนั้นก็ได้ดอก เป่าไปเป่าไป เป่าไปจนเนื้อพลาสติกมันนิ่มเลยนะครับ อย่าให้เปื่อยครับ ฮะ ใส่กระจกบ่ ขั้นไหน ใส่คอร์ดก่อนดิล่ะถอดคอร์ดก่อน เดี๋ยวถอดเลยเดี๋ยวค่อยย่างไปถ่ายรูป ถ่ายคลิป เนี่ย เดี๋ยวถอดก่อนถอดก่อน อ๋อพอดี ช่างกระจกเขา มาติดตั้งกระจกนะครับ ถอดกระจกหนาเลยเดี๋ยวถอดแล้วอย่าเฝ้าใส่เด้อเดี๋ยวค่อยไปเอาผาข้างมาใส่ให้ อ่ะ ร้อนหรือยังช่างโฟม เริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว วิธีการดันออกนะครับก็ดันตรงสันนะครับตรงสันตากล้องมาดูฝั่งนี้ นี่ เราจะเอาตรงสันออกก่อนนะครับทุกคน ช่างโฟมถอยทีนี้ จับกันชนไว้ ปึ้งนี่กระแทกออกมาเลยนะครับนี่ กระแทกออกมาเลย พอตรงสันออกนะครับ จับไว้พอตรงสันออกนี่ทีนี้พลาสติกมันก็จะเริ่มคลายตัวออกมานะครับ เป่าตรงนี้ ก็ใช้ผ้า จุ่มน้ำมันหมาดนะครับแล้วก็เช็ดด้วย เพื่อที่จะไม่ให้ตัวพลาสติกมันนิ่มนะครับ ถอย นี่ก็ด้านล่างนะครับนี่ กระแทกออกมาก็ได้ดันก็ได้นะครับนี่ ดันจุดที่มันบุบนะครับกระแทกออกมานะครับ นี่ กระแทกออกมานะครับแล้วก็ เอาตัวใส่ในบาด <laughs> ล้นขากู <laughs> เอาดันไว้นะครับแล้วก็ ใช้ค้อนไล่เคาะนะครับ ถ้ากันชนที่ทำสีก็ไล่เคาะนะครับแต่ถ้าไม่ทำสีก็ค่อยๆดันเอานะครับทุกคน ค่อยๆดันเอา นี่ ง่ายๆวิธีนี้ง่ายๆนะครับ วิธีการดัดกันชน นี่ ก็ไล่เคาะเหมือนกับเราเคาะเหล็กนะครับ ก็ดันที่มันต่ำดันที่มันต่ำไว้นะครับ แล้วก็เคาะบริเวณที่มันสูงลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ผ้า เช็ด นะครับเพื่อให้มันแข็งนะครับ ช่างโฟมเป่าตรงนี้ นี่ด้านในนี่ เป่าไว้เป่าไว้ ฮอดแล้วบ่
เดี๋ยว พออีกสัก10 วิ
ทีนี้ก็ดันตรงที่มันบุบขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ค้อน ถ้าไม่ใช้ค้อนเหล็กก็ใช้ค้อนยางก็ได้นะครับค้อนพลาสติกก็ได้ ตัวสีมันจะ ได้ไม่เสียหายนะครับ นี่ ไล่เคาะไล่แต่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องเปลี่ยนมันดัดได้นะครับตัวพลาสติก มันฉีกมันขาดมันก็ซ่อมได้นะครับเราขอแค่เราดัดขึ้นมาให้มันได้ทรง นะครับ เป่าตรงนี้อีกนิดนึง เห็นไหมครับทุกคนใกล้จะได้แล้วนะครับ ด้านบนก็ได้แล้วนะครับก็เหลือแค่ตรงนี้นะครับนิดหน่อย พอ ก็ไล่แต่งนะครับทุกคน ก็แต่งไปเรื่อยๆ นะครับ เอาเดี๋ยวให้ช่างโฟมไล่แต่งเดี๋ยวผมจะเป็นคนเป่า เอา ขั้นหำอีกแล้ว
สองข้างคือว่าน่ะ เอาเป็นไร
เอาข้างบนได้แล้วเหลือแต่ตรงนี้นี่ที่มันบุบอยู่เอามือลูบดู มือลูบ ตรงไหนมันบุบ
ตรงนี้อยู่ นะ
เร็ว
เป่าตรงนี้เลยนะ
เร็วเดี๋ยวจะได้ไปถ่ายเขามาเปลี่ยนกระจกอ่ะ จะฝ่าเด้อใจเย็นเด้อหัวหน้า ร้านกระจกมาตอนเที่ยงพอดีเลย กำลังถ่ายคลิปอยู่ เห็นไหมตรงไหนมันบุบ
บริเวณนี้เลย
เนี่ย
ละตรงนี้ละ
ตากล้องเดินวนหน่อย ถ่ายมุมเดียวอะไรเข้าจีนนั่นเลย ตากล้องจุด เอาดันไว้ เอา ดันไว้ดันไว้เคาะทีนี้ ดันไว้แล้วเคาะ เคาะหมองมันสูงลง เคาะหมองมันสูงลงเห็นหมดนะ จุ่มน้ำช่วยนิดนึงเคาะหมองมันสูงลงมันเคาะหมองมันบุบลง
เอากันดี
เคาะไป
ล่าสุดก็หายกันแล้วนะ
เอา โอเคโอเคเอาพอได้ก่อนนะครับทุกคนเพราะว่า
ฟาว
พอดีฟ้าว <laughs> พอดีฟ้าวนะครับ
ฟาว
เอาเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูมันเป็นยังไง
พอดีฟาว
พอดีฟ้าวนะครับพอดีร้านกระจกเขามาใส่กระจกนะครับ ก็เดี๋ยวให้ ช่างโฟมไล่เก็บงานอีกมันก็เหลือบุบนิดนึงนะครับกล้องไล่บริเวณที่มันบุบขึ้นมาอีก นะครับวันนี้ก็ฟ้าวหน่อยเห็นไหมเขา มาใส่กระจกต้องไปถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ งาน ดัดกันชนนะครับ เป็นพลาสติกด้วยไดร้อนนะครับ ก็เป่าให้ร้อนแล้วก็ดันขึ้นมา แล้วก็ค่อยไล่เก็บงานไปทีละจุดทีละจุดนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะสวยแล้วนะครับเหลืออีกนิดนึงพอดีฟ้าวนะครับฟ้าวจริงๆนะเขามาติดกระจกแล้ว นะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณมากนะครับ FC ที่เข้ามาชมช่องช่างศักดิ์ Channel นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ฝากดูโฆษณาให้ช่างศักดิ์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป
อ๋อได้ตังค์
วิดีโอดีๆให้กับทุกคนได้ชมกัน มีอะไรจะพูดกับ FC ไหม
โอ้ก็ขอฝากช่องหน่อยนะครับ ติดตามกันเยอะๆ จะได้มีตังค์หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สูสี
<laughs> โอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ